อะไรนะคะเมื่อกี้ขอสรรพนามใหม่ค่ะ
น้องเขยเขามาทำอะไร
น้องเขยเขามาทำอะไร
วันนี้มาทำอะไรจ๊ะทำอะไรคะ
มาสวัสดีปีใหม่
อ๋อ มาคนเดียวเหรอ
ตอนแรกว่าเดินเข้ามาอุ้ยเสียดายถ้าเกิดพี่เขาอยู่ ทักทาย
แม่ปุ้ยแซวแบบนี้นนกุลถึงกับเขิน ได้ใจแฟนคลับไปเต็มๆ เริ่มต้นปีใหม่ปี 2024 แบบหวานๆฉ่ำๆ สำหรับคู่รักต่างวัยพระเอกหนุ่ม นนกุลชานนท์และนางเอกรุ่นพี่แอฟทักษอร ที่ถึงแม้จะแยกกันไปฉลองปีใหม่ โดยนนกุลจัดทริปพาครอบครัว ไปเคาท์ดาวน์ที่ประเทศญี่ปุ่น ส่วนแอฟอยู่ฉลองปีใหม่ และฉลองวันเกิดลูกสาว น้องปีใหม่เอวาริน ซึ่งตรงกับวันที่ 1 มกราคม แต่ก็ยังมีโมเมนต์ดีต่อใจมาให้เห็นกันอยู่เรื่อยๆ และถึงแม้ว่าปีนี้จะไม่ได้เคาท์ดาวน์ด้วยกัน แต่นนกุลก็ได้วิดีโอคอลหาแอฟและน้องปีใหม่ ร่วมใช้ช่วงเวลาพิเศษนี้ไปด้วยกัน เพราะนอกจากความสัมพันธ์ของทั้งคู่แล้ว น้องปีใหม่ลูกสาวแม่แอฟ ก็น่ารักเข้ากันได้ดีกับหนุ่มนนกุล และล่าสุดนนกุลก็ได้โพสต์ลงสตอรี่ไอจีที่นนกุลยกเค้กไปเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องปีใหม่ที่ปีนี้อายุได้ 9 ขวบแล้ว โมเมนต์เรียบง่ายแต่สุดอบอุ่น แถมนนกุลยังให้ของขวัญชิ้นใหญ่ เป็นตุ๊กตาน่ารักน่ารัก ซึ่งดูแล้วน่าจะถูกใจน้องปีใหม่มากๆ เพราะยิ้มมีความสุขเลยทันทีที่เห็น ซึ่งงานนี้หนุ่มนนกุลก็ได้มาพร้อมกับ พี่สาวและน้องสาวสุดที่รัก ลูกน้ำเพ็ญพิชชาและนุ่นพิชชาธร โดยในสตอรี่ของน้องสาวนนกุล ได้เขียนแคปชั่นเอาไว้ว่า Happy Birthday to this little princess นับว่าเป็นการต้อนรับที่ดีมากๆ สำหรับครอบครัวของนนกุล ดูแล้วอบอุ่นเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ ในขณะที่หนุ่มนนกุลบังเอิญเจอกับ ปุ้ยพิมลวรรณ ซึ่งปุ้ยพิมลวรรณก็ถามว่า น้องเขยมาทำอะไร ทำเอาแฟนๆ ถึงกับเข้ามาคอมเมนต์ชื่นชม ในความน่ารักของทั้งสองคนกันเพียบ บอกเลยว่าแม่ปุ้ยคือตัวชงที่แท้ทรู งานนี้ก็ทำเอาแฟนคลับถึงกับฟินและเขินหน้าแดงไปกับนนกุลเลยทีเดียว
ทักทาย
ไปเข้ารายการเนี่ยมาคนละวัน